ตอน เคล็ดลับการสร้างอุปนิสัย เพื่อพาเราไปสู่เป้าหมาย
สวัสดีครับ ผม แม็กซ์ คุณกำลังอยู่ในรายการ MAX in You รายการที่จะปลดล็อกความเป็นที่สุดในตัวคุณ เพื่อความสำเร็จทุกด้านของชีวิต และเพื่อเป็นแสงสว่างที่ดีในสังคมครับ
พูดถึงเป้าหมาย หลายๆคนก็รู้ว่าจะต้องทำยังไง แต่ก็ไปไม่ถึงเป้าหมายสักที เช่น อยากจะผอม เราทั้งหลายก็รู้วิธีตั้งมากมายที่จะทำให้ผอม ไม่ว่าจะในหนังสือ ในอินเทอร์เน็ต เข้าฟิตเนส แต่ทำไมความอ้วนก็ยังคงเป็นปัญหากับหลายๆคนไม่จบสักที จริงๆแล้วการจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ เกิดจากอุปนิสัยครับ วันนี้อาจารย์ฝน วิทยากรด้านการพัฒนาจิตเพื่อความสุข จะมาบอกเราว่าทำไมอุปนิสัยถึงมีความสำคัญที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จ และเราจะสามารถนำเอาอุปนิสัยที่ต้องการดังกล่าวมาใช้ได้อย่างไร
อ่า อาจารย์ฝนครับ พูดถึงเรื่องของการสร้างความสำเร็จเนี่ย นอกจากการตั้งเป้าหมายแล้วก็แรงบันดาลใจที่ดีที่ดีแล้วเนี่ย เรามีเคล็ดลับอะไรบ้างครับ ที่จะทำให้เราถึงเป้าหมายได้อย่างอ่ามั่นคงและยั่งยืนครับ
ใช่เอ่อเรื่องของความสำเร็จเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการใช่ไหมคะ
อืม
แล้วบางทีเนี่ยเรามีเป้าหมายเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำอะไรและต้องทำอย่างไรแต่ทำไมบางคนยังทำไม่ได้ยังไม่ถึงเป้าหมายสักที
อืม
มันอาจจะเป็นเพราะว่าการที่เราเขาลงมือทำแต่ว่าทำทำหยุดหยุดหรือเจออุปสรรคแล้วก็ล้มล้มพอก็ล้มเลิกเหมือนกับว่าถอยหนีไปซะก่อน
อืม
มัน keyword คือว่าขาดความสม่ำเสมอ หรือสิ่งที่เรียกว่าอุปนิสัยค่ะ
อุปนิสัย
ใช่
ครับ
เออพี่แม็กซ์ลองคิดดูถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งที่จำเป็นต่อความสำเร็จแล้วก็ทำได้ทุกๆวันสม่ำเสมอในชีวิตประจำวันนี่แหละคิดว่าเรามีสิทธิ์ที่จะใกล้ความสำเร็จได้เร็วขึ้นไหมคะ
อืมก็ทำให้เราไปเดินหน้ามากขึ้นเนาะ
ใช่
แล้วแรงบันดาลใจอย่างเดียวมันไม่พอเหรอครับ
มันไม่พอค่ะ อันเนี้ยจะขออ้างคำพูดของวาทะของจิมไรอันนะคะจิมไรอันเนี่ยเขาพูดไว้น่าฟังมาก
อืม
เขาเป็นนักวิ่งกีฬาโอลิมปิกนะคะ ได้เหรียญเงินตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหก คศหนึ่งเก้าแปดหก
อืม
ซึ่งนานแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็พูดไว้ว่า motivation is what gets you started ก็คือแรงบันดาลใจเนี่ยทำให้ให้คุณเริ่มต้น
อืมอืม
เหมือนกับ เห็นคนรวยคนสำเร็จใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เราก็อยากจะได้บ้างเราก็มาเริ่มทำใช่ไหมคะ
เห็นเป้าหมายแล้วอ่ะอ่าเห็นเป้าแล้ว
อ่าใช่แต่ว่าจิมไรอันเขายังพูดต่อมีวรรคสองก็คือบอกว่า
ครับ
habit is what keeps you going แต่นิสัยอ่ะเป็นตัวที่ทำให้คุณทำต่อไปเรื่อยๆเดินหน้าไม่ถอยหลังจนกว่ามันจะสำเร็จ
อืม อ่า ครับ เป็นแรงผลักดันเนาะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ๋อครับ
เป็นแรงผลักดันใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารู้แค่ว่าเราต้องทำอะไรทำอย่างไร แต่มันอยู่ที่การที่ลงมือทำแล้วก็ทำสม่ำเสมอซ้ำๆเป็นอุปนิสัย คือเปลี่ยน how ให้เป็น habit ซะ
ซึ่งนี่คือความสำคัญของอุปนิสัย
ใช่ใช่ค่ะ
อืม ครับครับ
ทีนี้เนี่ยอาจจะอยากจะรู้กันบ้างว่า เอ๊ะ นิสัยมันเป็นอะไรได้บ้าง
เอาอาจารย์ฝนครับ แล้วอุปนิสัยเนี่ยที่พูดถึงมีอะไรบ้างครับ
อุปนิสัยนะคะ เป็นอะไรก็ได้ เป็นพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆสม่ำเสมอ และมักทำไปโดยความเคยชิน คือไม่รู้สึกตัวด้วย
อืม
ก็จะขออธิบายอยู่ในขอบเขตของสี่เรื่องนะคะ ก็คืออย่างที่หนึ่งเนี่ย อุปนิสัยเป็นการคิดก็ได้
อืม
คือเป็นรูปแบบของการคิด อย่างเช่น
คิดบ่อยๆอย่างเงี้ยเหรอครับอืม
ใช่ อย่างเช่นคนที่เห็นอะไรก็คิดแต่แง่บวก
ครับ
มองโลกในแง่ดีทั้งหมด อันนี้ก็เป็นนิสัย ตรงกันข้ามบางคนที่เขาคิดลบอยู่บ่อยๆ เห็นอะไรก็จะวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าคิดเป็นในเชิงลบหมด ก็เป็นนิสัยได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม ครับ
หรือบางคนก็จะชอบคิดเยอะ คิดมาก คิดเล็กคิดน้อย เพื่อนพูดนิดหน่อยแต่เอาไปกลุ้มใจทั้งคืนอะไรเงี้ย
ก็เป็นนิสัย
ก็เป็นนิสัย
ครับ
อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองก็คือนิสัยเป็นอารมณ์ความรู้สึกก็ได้ อย่างเช่นบางคนเนี่ยเขามีนิสัยที่ใจร้อนวู่วาม ขี้หงุดหงิดหงุดหงิดง่าย อะไรกระทบหน่อยก็จะหงุดหงิดแหละ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิสัย หรือใช่อารมณ์
อารมณ์ อืม
ตรงกันข้ามบางคนใจเย็นมากนะคะ มีอะไรก็ไม่มีปัญหา คือ
อืม
อ่า ก็เป็นนิสัยได้เหมือนกัน บางคนก็จิตจะชอบคิดช่วยเหลือผู้ผู้อื่นอยู่เสมอ
ครับ
มีเมตตามาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิสัยนะคะ ส่วนข้อที่สามก็คือนิสัยยังเป็นการพูดก็ได้ อืม เพราะแต่ละคนก็จะมีสไตล์การพูดไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม ครับ
อ่า บางคนเนี่ยพูดตรงไปตรงมาเข้าประเด็นเลย
อืมอืม
หรือบางคนก็โผงผาง มีอะไรก็พูดมันตรงๆอย่างเงี้ย
อา ครับ
ก็เป็นนิสัยแต่บางคนเนี่ยมีอะไรก็จะอ้อมค้อมถนอมน้ำใจ
อืม
ประนีประนอม พูดก็แบบให้กำลังใจผู้อื่น
ครับ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ หรือบางคนเวลาว่างก็จะจับกลุ่มเพื่อนๆนั่งเมาท์มอยนั่งนินทาเงี้ย ทุกอย่างเหล่านี้ถือว่าเป็นนิสัยได้หมด
อืม ครับผม
อืม ส่วนข้อที่สี่ข้อสุดท้ายก็คือการกระทำ นิสัยเป็น
อืมแอกชัน
ใช่ เป็น action เป็นการกระทำ เป็นพฤติกรรมอะไรก็ได้ที่เราทำอยู่สม่ำเสมออ่ะ อย่างเช่นว่าการชอบติดสังคมโซเชียล นี่ก็ถือว่าเป็นนิสัย
ครับ อืม
พอว่างไม่ได้แล้วต้องรูดมือถือดูเล่นและเล่นไลน์ Facebook บ้างอ่าใช่
อืมอา ผมก็เป็นครับใช่บางทีก็จับ ๆ อยู่ก็ไม่รู้จะทำก็เล่นเลย
เออ ใช่ ก็คิด
ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นนิสัยที่ร่วมกันทั้งหมดของคนยุคนี้นะคะ
อืม ครับ
อ่า
อ๋อ
หรือนิสัยบางคนชอบออกกำลังกายเวลาว่างใช่ไหมคะ หรือนิสัย
อืม
บางคนเนี่ยที่เขาอยากลดน้ำหนัก เพราะเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีปัญหากินจุกินเยอะ
ครับๆ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นได้ทั้งหมดมีสี่อย่างด้วยกัน
โอ้ ครับ ครับผม แล้วมันมี มันมีวัฏจักรอะไรไหมครับที่มันก่อให้เกิดไอ้สี่อย่างเนี้ยครับ ที่มาที่ไป
อืม ใช่ค่ะ คือถ้าเรารู้แล้วว่านิสัยมันสำคัญนะ มันถ้าโดยเฉพาะนิสัยที่เราทำทุกวันมันสำคัญต่อชีวิตของเรานะคะ
อืม
เราก็อยากจะควบคุมมันได้ใช่ไหม หรือจัดการตัวนิสัยให้ได้
อืมใช่ครับ
เราต้องรู้ก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ
อืม
ในฝนไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า The Power of Habit นะคะ ก็คืออำนาจหรือพลังของอุปนิสัยเนี่ย โดยนักเขียนชื่อชาลส์ดูฮิกนะคะ เขาอธิบายไว้ว่านิสัยทั้งหมดอะที่ที่ฝนกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดร่วมกัน
อืม
เขาเรียกว่าวงจรของอุปนิสัยหรือ
อืม ครับ
the habit loop เอ่อมันมีอยู่สามขั้นตอนหลักๆ ก็คืออันแรกมันเกิดขึ้นจากการมีสิ่งกระตุ้นก่อน คิว นะคะ สิ่งกระตุ้นก่อนที่จะไปเกิดพฤติกรรมอะไรเนี่ย
อืม
อย่างเช่นว่าอ่ะคนที่เขาชอบรับดื่มกาแฟเนี่ยอาจจะเป็นเวลาก็ได้ อย่างเช่นว่าเอ่อเวลาเช้าทานทานกาแฟเป็นเวลาเช้าทุกวัน
อืม
เวลาก็คือตัวกระตุ้นของเขา พอตื่นเช้าขึ้นมาเขาต้องดื่มแหละ
อาครับ
อะไรอย่างนี้นะคะ หรือจะ
เวลาเหรอครับ?
เป็นเวลาก็ได้ เป็นสถานที่ก็ได้ บางคนชอบออกกำลังกายในยิมอย่างเงี้ยพอเดินผ่านยิมก็เหมือนถูกกระตุ้น
อ๋อ ครับ
เอ้ย อยากจะมาออกกำลังกาย
ตัวกระตุ้น คือปัจจัยภายนอกงี้เหรอครับ
ใช่
หรือว่ายังไงครับ?
ปัจจัย ปัจจัยภายนอก หรืออาจจะเป็นภายในตัวเราเองก็ได้ค่ะ
อืม
อย่างเช่นความคิดก็ได้
อืม
เออ อย่างเช่นว่าคิดอยากจะไปทำ อันนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นถูกไหมคะ
อืม ครับ
พอเรา เออ พอคิดแล้วมันก็ต้องไปทำแล้ว
ๆคือทุกอย่างที่เป็นตัวกระตุ้น
อืม
อา ครับ
หรืออาจจะเป็นประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสก็ได้ อย่างเช่นว่าเดินผ่านร้านกาแฟแล้วหอมอ่ะ
อา ครับ
เออ กลิ่นหอมของเขาบดกาแฟมาแล้ว มันต้องไปซื้ออ่ะ
เราเราต้องการตอบ การตอบสนองตรงนั้นใช่ไหม
อ่า หรือเห็นคนอื่นดื่มใช่ไหมเราต้องไปตอบสนองอ่ะ
ครับๆอืม
ก็เราก็อยากดื่มบ้าง เราก็ไปซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ๆ อา โอเคครับ
อ่า อันแรกก็คือสิ่งกระตุ้น
ครับผม สิ่งกระตุ้นนะครับ
วงใช่ วงจรอันที่สองก็คือตัวพฤติกรรมอ่ะ นั่นแหละที่เราทำเป็นประจำ หรือเขาเรียกว่า รูทีน
อืม
อืม ก็คือตัวนิสัยเองนั่นแหละ พอเราเห็นสิ่งกระตุ้นเราก็ต้องเอาตัวเองไปทำสิ่งนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นได้สี่อย่างอย่างที่ได้พูดไปแล้ว คือเป็นการคิด
อา
เป็นอารมณ์ ความรู้สึกก็ได้ หรือเป็นการพูดก็ได้ หรือเป็นการกระทำก็ได้
ครับ
นะคะ ตัวที่สองคือเราก็ไปทำไปตอบสนองสิ่งกระตุ้นนั่นแหละ
อืม อืมซึ่งเมื่อเราทำแล้ว
ค่ะ มันก็จะนำไปสู่อันที่สาม
ผลลัพธ์อะครับ
ก็คือ
เขาเรียก
รางวัล
อ๋อ เขาเรียกรางวัลเหรอ โอ้รางวัลๆอืม
ใช่เพราะปกติคนจะทำนิสัยอะไรได้จนยั่งยืนเนี่ย เป็นเพราะเขามีเหมือนกับมีรางวัลตอบแทนจากการที่มีนิสัยอย่างนั้น อย่างเช่นว่า
อือฮึ ฟังดูดีนะฮะฟังแล้วมันดูดี
ฟังดูดีคืออย่างน้อยเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นรางวัลต่อคนอื่นแต่เป็นรางวัลต่อตัวผู้ทำเองไงคะ
ครับ ครับ
อย่างเช่นว่าดื่มกาแฟดื่มแล้วมันมีข้อดียังไงอะพี่แม็กลองคิด
ไม่ง่วงมั้ง
ไม่ง่วงหรืออาจจะรู้สึกสดชื่นตาโต
ครับ เออได้แต้ม
ได้แต้มอ่ะได้ใช่นะคะ
คะแนนสะสมบัตร รางวัลครับ
เออหรือว่ามันอร่อยก็ได้ มันหอมดื่มแล้วมันสดชื่นก็ได้ใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
เอออย่างคนที่เขาออกกำลังกายเป็นประจำรางวัลก็คือออกเสร็จแล้วมันกระปรี้กระเปร่าอ่ะมันมีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า ครับ แต่
มันต้องมีรางวัลของมัน
แต่ในทางกลับกันเนี่ย
อืม
อุปนิสัยที่ไม่ดีมันมีรางวัลด้วยเหรอครับ
อ้าวอย่างเช่นนิสัย
ติดติดเล่นเกมอ่ะผมติดเล่นเกมอย่างเงี้ย
ติดเล่นเกมมันมันมีรางวัลอะไรก็เราเพลินไงได้พักผ่อนหรือว่าได้ฝึกเอาชนะใช่ไหมคะพอพอเล่นเกมแล้วมันได้แต้มเอาชนะได้มันมันสะใจหรือว่ามันดีใจหรือมันภูมิใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เพลิน เออ ครับ อย่างนี้อย่างนี้ทุกอุปนิสัยก็คือดีหมดเหรอฮะหรือยังไง
ไม่ใช่
มันไม่น่าจะดีหมดมั้ง
ไม่ได้ รางวัลนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นแง่ดีเท่านั้นนะคะมันอาจจะเป็นแง่ลบก็ได้
อ๋อครับ แต่เราแต่เราเรียกมันรางวัลเหรอฮะ
เออเขาในหนังสือเขาบอกว่าเป็น reward คือ reward ต่อตัวผู้กระทำนั่นเองแหละอย่างเช่น
อ๋อ อ๋อ เหมือนกับ result อะนะที่ว่าเมื่อกี้เหมือน
ใช่เหมือน result
result ครับ
แต่ว่ามันต้องอย่างน้อยตัวผู้ทำมันต้องรู้สึกดีรู้สึกชอบไม่งั้นเขาจะไม่ทำอีกถูกไหมคะ
แม้ว่ามันจะเป็นอ่าผลลัพธ์ที่ไม่ดีต่อร่างกายเขาเหรอฮะอย่างเช่นสูบบุหรี่อย่างเงี้ย
ไม่ดีใช่ ใช่แล้วเขา
มันเรียก reward เหรอฮะ
ก็เขาสูบแล้วเขารู้สึกสบายสบายไงสบายเนื้อสบายตัวเขาหรือว่าเขาอาจจะติดอะไรอ่ะ
ครับ
ก็ไม่ใช่นักสูบบุหรี่ก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่บางคนติดกลิ่นก็มีนะ
อ่า อ่า
ได้สูบแล้ว
อันนั้นคือ reward
เออ
แต่เอฟเฟกจาก reward นั้นก็คือร่างกาย
มันอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อมันอีกเรื่องหนึ่งโอเคครับผมสามประเด็นสามวัฏจักร
ใช่ ค่ะ สามมันอยู่ในวัฏจักรสามอย่างแต่เชื่อไหมมันยังมีปัจจัยอันหนึ่งที่สำคัญมาก
ครับ อืม
ที่ทำให้คนทำสิ่งนั้นอะซ้ำๆจนเป็นนิสัยเรียกว่าความอยากค่ะ
ความอยาก
ความอยากหรือคาดหวังในรางวัลเพราะพอเราทำครั้งหนึ่งแล้วเราอ่าสมมติว่าเนี่ยฝนออกกำลังกายไปว่ายน้ำอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
พอว่ายเสร็จแล้วอุ้ยมันสดชื่นมากเลยรู้สึกเหมือนลดน้ำหนักได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นรางวัลแล้วใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยความรู้สึกนี้มันก็มันก็ติดใจพอครั้งหน้าเห็นสระว่ายน้ำโอ้อยากออกอยากไปว่ายน้ำอีก
อ่าครับ
ความอยากมันมาแล้วไงเพราะว่ามันเราไปติดใจกับรางวัลเราก็อยากทำอีก
อ๋อครับ อืม
ใช่ไหมคะความอยากนี่แหละจะทำให้เราทำแล้วทำอีกจนวงจรอุปนิสัยเนี่ยมันเป็นตัวเราไปนะคะเป็นนิสัยติดตัวเราไป
อืม โอเคแสดงว่ามันอุปนิสัยก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษเนาะ
อืม มีทั้งประโยชน์และโทษใช่ค่ะ
ครับผมอืมอืม
อืมแต่ว่าเราต้องโฟกัสที่ประโยชน์เนาะเพราะเราอยากจะให้นิสัยเนี่ยเป็น
เอามาใช้เรื่องที่ดี
ใช่เป็นเครื่องมือที่นำไปสู่ความสำเร็จใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยเราเอาความรู้เรื่องของวงจรอุปนิสัยมาใช้ประโยชน์ได้
ครับ อืม อืม อ่ะยังไงบ้างครับประโยชน์
อืม อย่างเช่นว่าถ้าเรามีเป้าหมายสมมติเด็กที่ยังศึกษาอยู่นะคะนักศึกษาเงี้ยอยากจะได้คะแนนดีขึ้นหรือเรียนเกรดดีขึ้นเนี่ยแต่ว่าเขาอาจจะมีเดิมไม่มีนิสัยขยัน ใช่ไหมคะ ก็เอาความรู้เรื่องวงจรอุปนิสัยคือ เช่นว่าหาสิ่งกระตุ้นที่เหมาะสม
ครับ
อย่างเช่นว่าอ่ะเวลาเช้าเป็นเวลาที่สมองแจ่มใสนะคะเหมาะกับการอ่านหนังสือหรือศึกษาหาความรู้เนี่ย
อืม
เขาก็เอาเอาตัวนี้มาเป็นสิ่งกระตุ้นว่าฉันต้องตื่นขึ้นมาตอนเช้าต้องมาอ่านหนังสือนะ
อืม
มาศึกษาหาความรู้นะก็เอาเอาอันนี้เป็นตัวกระตุ้นพฤติกรรมก็คือมาอ่านหนังสือศึกษาหาความรู้หรือทำงานทำการบ้านไปแต่ว่าเราต้องหารางวัลที่เหมาะสม
ครับ
รางวัลอาจจะเป็นสิ่งที่เขาชอบนั่นแหละอย่างเช่นว่าถ้าเอ่อเขาชอบรับประทานช็อกโกแลตอย่างเงี้ยสมมุตินะคะ
อืม ครับ
แต่ละคนต้องไปหาดูนะว่ารางวัลอะไรที่จะล่อเราได้แต่นี่ฝนยกตัวอย่าง
อ่า โอเค
เออก็อ่านหนังสือไปชั่วโมงหนึ่งจะได้ทานช็อกโกแลตเงี้ยเหมือนกับหลอกล่อตัวเองอะนิดนึงอะอ่า
อ่าครับ
เราก็จะว่าโอเคสิ่งกระตุ้นคือเราต้องตื่นเช้าขึ้นมาอ่านอ่านแล้วได้รางวัลอะไรอะก็ได้ได้ทานช็อกโกแลตอ่ะมันก็ครบวงจรของมันครบลูปของมันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ อืม
แล้วต่อไปความติดใจในรางวัลอ่ะเออเราอาจจะได้ทานช็อกโกแลตก็มาทำพฤติกรรมนี้ซ้ำจนกลายเป็นนิสัยใหม่ได้
อ่า
แต่อันนี้มันอาจจะดูเป็นรางวัลที่ light ที่เบาไปเนาะ
อ๋อครับ
ก็
ครับ
อาจจะยกตัวอย่างว่า
อืม
เอ่อรางวัลที่มันจะดูยั่งยืนดูเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่ามันมักจะเป็นความรู้สึกในจิตใจมากกว่าอย่างเช่นว่าความรู้สึกที่เราเปลี่ยนตัวเองได้หรือความรู้สึกภูมิใจที่เราชนะตัวเองได้
อืม
หรืออย่างเด็กคนเมื่อกี้เนี่ยถ้าเขาอ่านหนังสือขยันมากขึ้นแล้วเขาไปตอบข้อสอบได้คะแนนดีขึ้นใช่ไหมคะหรือว่าไปตอบคำถามครูในคลาสได้ดีขึ้นเขาก็เห็นประโยชน์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความภูมิใจมันก็จะทำให้เขาทำนิสัยใหม่ได้ยั่งยืนขึ้นนะคะ
อ่า และอาจารย์ฝนช่วยยกตัวอย่างอุปนิสัยที่อาจารย์ฝนเอามาใช้ให้เกิดความสำเร็จได้บ้างไหมครับ
ก็มีค่ะก็คือแต่ก่อนเนี่ยฝนจะติดดูหนังดูละครเยอะใช่ไหมคะแล้วบางทีเนี่ยก็ทำให้เราดูเลยเถิดเลยเวลานอนไปอะไรเงี้ยมันก็มีผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเรา
อ่า อ่า
ใช่ก็เลยเอานิสัยใหม่ก็คือการอ่านหนังสือหาความรู้ในเรื่องของการงานมาแทน
และให้รางวัลกับตัวเองไงครับ
รางวัลมันเป็นความรู้สึกทางจิตใจมากกว่าว่า
อืม
เราเปลี่ยนตัวเองได้เราภูมิใจไงคะพอทำครั้งแรกได้เราก็เลย
โอ้แต่คนอื่นไม่เหมือนอาจารย์ฝนนะเซ จะเอารางวัลยังไงดี
อ่ะแต่ละคนแต่ละอนแต่ละคนก็ต้องไปหารางวัลอย่างเช่นอ่ะ
อ่า เออ อืม
ถ้าสมมุติว่าฝนอาจจะเปลี่ยนรางวัลเป็นว่า
อืม
พอทำงานแล้วเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอ่านหนังสือเยอะแล้วเหนื่อยก็อาจจะไปพักผ่อนอะไปเดินทางออกไปข้างนอกบ้านบ้าง
อืม อืม
สักวันหนึ่งก็ได้เงี้ยในหนึ่งในหนึ่งสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยให้รางวัลตัวเอง
ให้รางวัลตัวเอง
การเข้าใจกลไกของอุปนิสัยทำให้เราสามารถควบคุมและสร้างอุปนิสัยใหม่เพื่อพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ แรงบันดาลใจเป็นจุดเริ่มต้นให้เราเริ่มเดินไปหาเป้าหมาย แต่อุปนิสัยที่ทำโดยสม่ำเสมอ จะเป็นตัวที่พาเราไปสู่จุดหมายครับ การคิด อารมณ์ คำพูด การกระทำที่เราปฏิบัติซ้ำๆนั่นแหละ เรียกว่าอุปนิสัย ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าอุปนิสัยอะไรที่เราต้องการเพื่อทำให้เราบรรลุเป้าหมาย จากนั้นจัดการเปลี่ยนอุปนิสัยด้วยกลไกดังกล่าวที่อาจารย์ฝนได้บอก เมื่อนั้นความสำเร็จก็เป็นไปได้สำหรับเราทุกคนครับ ขอบคุณครับ